10 โวลต์ โอ้โห 12 โวลต์นี่รอบจัดมาก ตอนนี้ 15 โวลต์เองนะครับ โคตรแรง โอ้โห ดันน้ำได้แรงมาก นี่นะครับความแรง สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพามารีวิวปั๊ม DC ขนาดเล็กนะครับ เป็น brushless ปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็น สามารถต่อตรงกับแผงโซล่าเซลล์ได้เลยนะครับ โดยสเปคเขาตัวเล็กมากเลยครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ เขาก็จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็จะมีส่วนของซิลิโคนนะครับ ตรงนี้เอาไว้ยึดตัวเป็นฐานแท่นยึดปั๊มนะครับ มี 2 ชิ้น แล้วก็มีตัวปั๊มตัวขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่าขนาดกี่เซนนะครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ 8.5 เซนนะครับ 8.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ สูงนะครับ 7 เซนโดยประมาณนะครับ หน้ากว้าง ก็ 5 เซนนะครับ 5 เซนติเมตร ตรงนี้ก็จะมีฝั่งน้ำเข้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งน้ำออกนะครับ โอเค ตัวปั๊มก็ประมาณนี้ น้ำหนักใช้ได้นะครับ ตัวนี้มอเตอร์น่าจะแม่เหล็กน่าจะโอเคอยู่ สเปคของเขานะครับก็จะบอกว่ารองรับไฟ Input นะครับที่ DC 8 ถึง 24 โวลต์เลยนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ว่าเราจะต้องการดันน้ำแรงแค่ไหนนะครับ ส่วน ความแรงดันน้ำนะครับอยู่ที่ 80 ถึง 700 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ก็คือความแรงเนาะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ Qmax ก็คือสามารถสูบน้ำสูงสุดได้ทั้งหมด 350 ถึง 900 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ว่าแรงดันไฟที่เราจ่ายให้เขานะครับ ว่าเราจ่ายไฟแรงแค่ไหนนะครับ เขาก็จะสามารถ ปั๊มน้ำขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่า ปั๊ม มันจะมีสายอยู่ 2 เส้นนะครับ ก็คือสายสีน้ำตาลและสายสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เขาจะ mark บอกไว้เลยนะครับว่า สี น้ำตาลคือบวกนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินคือขั้วลบนะครับ ตรงนี้เขาบอกไว้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปต่อใช้งาน เราก็ดูก่อนนะครับว่าสีน้ำตาลบวกสีน้ำเงินลบแค่นี้นะครับ ต่อให้ถูกเขาจะได้ดึงน้ำขึ้นถูกทิศทางนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไป test ดูให้ดูนะครับ ผมอาจจะใช้เป็น switching แล้วกันนะครับ เพื่อให้แรงดันมันคงที่นะครับก่อน แล้วคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวต่อกับตัวของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ว่า ปั๊มเนี่ยสามารถใช้ ดึงน้ำได้แรงไหมใช้ได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยววันนี้เรามา test กันก่อนว่าปั๊มทำงานเต็มที่ของเขาที่ 8 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์ได้น้ำขนาดไหนนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ test วันนี้นะครับ ก็จะมีเต๋าต่อไฟนะครับ เดี๋ยวผมต้อง mark นิดหนึ่งนะครับ ว่าฝั่งไหนบวกลบเนาะ เดี๋ยวจะอ้างอิงฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ของสีแดงคือบวก โอเค บวกแล้วก็อีกฝั่งคือลบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ฝั่งที่มี mark เป็น ไฟบวกนะครับ โอเค แน่นนะครับ ไฟมันเล็กนะครับ ต้อง อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น switching power supply อันนี้ของผมตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับ ผมลองเปิดวัดไฟดูก่อนนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์ทั่วไปนะครับ วัด กระแสตรงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 8 โวลต์นะครับ หมุนแล้วครับ หมุนนะครับ ทำงานนะครับที่ 9 โวลต์ เดี๋ยวลองปรับเพิ่มนะครับ รอบจัดขึ้นนะ 10 โวลต์ 10 โวลต์ โอ้โห 12 โวลต์นี่รอบจัดมาก 20 โวลต์นี่แรงมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไป test จริงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองไป test สูบน้ำดูนะครับ ตามไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมต่อเข้ากับตัว switching power supply เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะครับ แล้วก็ผมได้จิ้มตัวของมิเตอร์วัดโวลต์ไว้ให้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองเปิด switching นะครับ เปิดแล้วเรียบร้อย โวลต์อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมลดลงมานิดนึง 2 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผม ยังไม่ทำงานนะครับ 4 โวลต์นี่เครื่องเขาเริ่ม run แล้วนะครับ เริ่มหมุน เอื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าดันน้ำขึ้นไหมนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวปรับไปที่ 8 โวลต์ตามสเปคขั้นต่ำที่สามารถดึงน้ำได้ของเขานะครับ โอเค ตอนนี้ที่มิเตอร์เป็น 8 โวลต์นะครับ เครื่องทำงาน เดี๋ยวเราลอง สูบน้ำดูนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมว่าเยี่ยมไปเลย เอาไปทำน้ำพุนะครับ ตรงนี้แผงโซล่าเซลล์เล็กๆ สัก 20 วัตต์ ผมว่าน่าจะดันขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องหามาลอง ตรงนี้น้ำถือว่าใช้ได้นะครับ ผมว่า โอเคเลยล่ะ ไปทำน้ำพุน้ำผุดเสริมฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้นะฮะตกแต่งบ้านนะครับ จัดสวน โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับขึ้นไปนะครับที่สุดของเขาเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ 15 โวลต์เองนะครับ โคตรแรง โอ้โห ดันน้ำได้แรงมาก นี่นะครับ ความแรง โอ้น้ำกระจาย ใช้ได้นะครับ ตัวนี้150 บาทคุ้มมาก ก็เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่งสวนหรือว่า งานประดับ หรือไปปลูกพวกผักไฮโดรโปนิกอะไรพวกนี้นะครับ ไว้เป็นปั๊ม ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเนาะใช้โซลาร์เซลล์ เอาแต่วันนี้ผมยังไม่ได้ลองกับโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลอง คลิปนี้ถือว่าเป็นการ test ตัวปั๊มแล้วกันนะครับเนี่ยครับ ที่แรงดันต่ำสุดที่เขาทำงานได้นะครับ ผม test แค่นี้ ถือว่าโอเคเลย นี่ครับแค่นี้เองเราก็มีปั๊มโซล่าเซลล์เล็กๆนะครับ ประดับบ้านประดับสวนประดับร้านได้เลย ครับ8 โวลต์9 โวลต์โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปิดการทดสอบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีอุปกรณ์อะไร ที่ผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาต่อกับแผงโซล่าเซลล์จริงๆดูนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการ ทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าปั๊มตัวเล็กราคา 150 บาทตัวนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับ ว่ามัน work ไหมมันทำงานไหมนะครับ ผม confirm นะครับว่ามันทำงาน แต่ว่าทนหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูระยะยาวนะครับ ก็สำหรับผมอาจจะเอาไปเป็นต่อยอดนะครับ เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ จะทำน้ำพุหรือน้ำตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าผมจะทำเป็นอะไรดีเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะลองมาต่อกับแผงโซล่าเซลล์ให้ดูนะครับ วันนี้ผมต่อเป็น switching ตัว power supply ก่อนนะครับ test ว่าแรงดันไฟขนาดนี้เขาทำงานได้ไหมนะครับ จริงๆ 8 โวลต์เขาก็เริ่มสตาร์ทแล้วตามสเปคเลยนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ต่อตรงแผงโซล่าได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำน้ำพุหน้าบ้านก็ได้นะครับ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ตัวนี้ 150 บาท โอเค work ผ่านนะครับ สวัสดีครับ